รบกวนแนะนำตัวด้วยครับ
ครับผมโจครับไพรัตน์ครับตอนนี้ก็เกษียณแล้วแล้วก็ อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุ ก็เลยตอนนี้นอกจากมีรีสอร์ทเป็นของตัวเองละก็อยากจะทำเรื่องนวดเพราะว่ามันเสริมกับรีสอร์ทที่ผมทำอยู่ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ช่วยนวดคนในครอบครัวด้วยแล้วก็คนในรีสอร์ทด้วยนะครับแล้วก็โอ้โหมาที่นี่นี่ปรากฏว่าเกินความคาดหมายก็คือว่า อบอุ่นมาก ตอนแรกเราก็นึกว่าจะมีแบบว่าสองสามคนสี่ห้าคนไม่ใช่เลย จริงๆแล้วที่เนี่ยถือว่ามาตรฐานมาก แล้วก็สอนได้ดีมาก เกินความคาดหมายชนิดที่เรียกว่ารู้สึกว่าเฮ้ย ราคามันโคตรคุ้มอ่ะใช่ไหมรู้สึกว่าเฮ้ยมัน ราคานี้ได้ยังไงเนี่ยเขาสอนเราละเอียดขนาดนี้เรียกว่าเป็นมืออาชีพเลย จากคนที่ผมไม่เคยมีความรู้มาก่อนเลย แต่มีไอเดียหรือว่ามีแนวคิดว่าเฮ้ยมันควรจะมีอะไรที่เสริมกับธุรกิจที่เราทำอยู่แล้วด้วยนะครับ
บรรยากาศการเรียนการสอนเป็นยังไงบ้างครับพี่โจ
โอ้โหดีกว่าที่คิดไว้เยอะ ตอนแรกก็โทรเข้ามาถามก่อน ดูใน Facebook ก็โทรเข้ามาถามก่อนว่าเออแบบว่าที่นี่สอนกันกี่คนอะไรอย่างเงี้ยคือใจเรากลัวว่ามาแล้วจะเหงาเหงาไงใช่ไหมก็เลยแบบว่าบอกว่าตอนแรกกลัวว่าโอ้โหถ้าเหงาเหงาก็สงสัยแย่เลยสงสัยอันกลับตั้งแต่วันแรกแล้วมั้งอะไรเงี้ยแล้วปรากฏพอมาถึงปั๊บติดใจเลยวันที่สองวันที่สามวันที่สี่จนตอนนี้เนี่ยเรียกว่ามาได้ครึ่งทางละ ก็มองว่าเดี๋ยวจะเรียนให้จบแล้วก็จะต่อคอร์สอื่นด้วยคอร์สน้ำมันคอร์สอะไรต่อคอร์สนวดเท้าต่อด้วยครับ
ไหนครับ
อยากจะบอกว่าทุกคนคงจะคล้ายๆผมก็คือพอเราเห็นโฆษณาเราเห็นอะไรต่างๆเนี่ยก็จะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจว่าเอ๊ะมันจะเป็นการแบบว่าอะไรอะโฆษณาเกินจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นการโฆษณาที่แบบว่าทำให้เรารู้สึกอยากจะมาแต่พอเรียนจริงแล้วเราอึดอัดหรือแบบไม่จริงเลยจริงๆแล้วสนุกมากแล้วอาจารย์เนี่ยที่ชอบมากคืออาจารย์มีสอดแทรกมุกตลกเกือบทั้งวันเรียกว่าฮากันได้เกือบทั้งวันเช้าๆเนี่ยก็จะมีกิจกรรมกันแล้วก็ผ่อนคลายกันแล้วก็ถึงจะเรียนแล้วก็มีการสรุปมีการทดสอบว่าวันนี้เราได้ถึงไหนแล้วแล้วก็ไม่ได้แบบอัดมาทีเดียวเลยนะเขาจะมาเป็นแบบชุดๆเป็นชุดๆชุดๆเราก็ไม่ต้องเรียนเยอะเราก็เรียนเฉพาะชุดที่เราคิดว่าเราพอใจแค่นี้แล้วเราก็ไม่เขาไม่ได้กำหนดวันด้วยเขาก็บอกว่าถ้าเราพอใจเรียนแค่นี้เราก็เรียนแค่นี้หรือวันนี้เราไม่อยากจะเรียนก้าวหน้าไปอีกเราก็เรียนเฉพาะวันนี้ก่อนเอาให้ชัวร์นวดให้ชัวร์แล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อบางคนมาเป็นเดือนๆแล้วก็ยังมาอยู่นะเขาก็ต่อไปเขาแบบเรียนละเอียดอย่างผมก็ผมไม่รีบผมก็เรียนซ้ำบ้างอะไรบ้างก็สนุกดีถ้าสมมติว่าคิดว่าจะเรียนนวดไทยนะนวดแบบผ่อนคลายด้วยนะหรือว่านวดแบบน้ำมันหรือว่าเท้าก็ตามแนะนำที่ปานี้เลยผมแนะนำว่าอันเนี้ยถือว่าเป็นความที่อยากจะบอกเพื่อนๆเลยว่ามาแล้วไม่ผิดหวัง